สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะแชร์อีกหนึ่งโปรแกรมนะคะ คืออาหารเสริมนะคะ ทุกคนจะต้องรู้จักยี่ห้อนี้แน่นอนนะคะ ก็คือของ แอมเวย์ นั่นเองนะคะ หรือที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินในชื่อของ bodykey หรือ Nutrilite นะคะ ก็คืออาหารเสริมของ แอมเวย์ นั่นเองนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมถึงได้มาเลือกการทานอาหารเสริมนะคะ
เสริมนะ
มันมีเหตุผลเยี่ยงนี้นะคะ ทำโปรแกรมของโค้ชฟ้าใสมาแล้วสักระยะหนึ่งนะคะ และรู้สึกว่ามันช้ามากๆเลยอะทำไมป่านนี้ซิกแพคยังไม่ขึ้นทั้งๆที่เล่นท่าหน้า
เล่น
ท้องหนักมากนะคะ แล้วก็เล่นเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ แล้วและ cardio เยอะ มากๆด้วยนะคะ นอกจากสอนในคลาสแล้วยังเล่นต่อเองตอนเช้า และ กลับมาเล่นต่อตอนกลางคืนอีกนะคะ คือมุ่งมั่นมากกับการที่อยากมีซิกแพคนะคะ
ก็
ได้ไปปรึกษาเทรนเนอร์นะคะ ทำไมซิกแพคไม่มาทั้งที่เล่นหน้าท้องเยอะมากแล้วก็ lean ไขมันอยู่ด้วยนะคะ เหตุผลนะคะ
เพราะ
ว่า
ได้
ซิกแพคจะมาก็ต่อเมื่อเราไม่มีไขมันที่พุง ซึ่งก็เลยเอ๊ะ
เรา
ถ้างั้นไขมันที่พุงดิฉันหาย ดิฉันก็จะเห็นซิกแพคใช่ไหม นี่คือคำตอบที่ คิดเองค่ะ ไม่ได้ปรึกษาเทรนเนอร์แล้วนะคะ ปรึกษาแค่ว่าทำไมซิกแพคไม่มา ก็เข้าใจแค่นั้นไปวัดมวลกล้ามเนื้อมานะคะ
นะคะ
ที่ฟิตเนสนะคะ ปกติแหละก็คืออยากรู้ละ เพราะว่าน้ำหนักเราอ่ะมันไม่ขึ้นไม่ลง น้ำหนักนิ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เลยอยากรู้ค่ะว่าตอนนี้ไขมันเรา fat อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆที่เคยวัดเคยเห็นใช่ไหมคะ เขาจะบอกว่า fat กี่เปอร์เซ็นต์มากหรือน้อย มวลกล้ามเนื้อเราโอเคไหมใช่ไหมคะ แล้วผลก็ออกมาว่าเก๋มีไขมันในช่องท้องอีก 4.5 กิโลนะคะ ว้าว เกิดอะไรคะ
ขึ้นล่ะ
แต่เราลืมดูอีกช่องหนึ่งใช่ไหมคะ จะมีอีกช่องหนึ่งที่เขาบอกว่าให้เราเอาไขมันออก 4.5 กิโล แต่เราจะต้องทดแทนด้วยกล้ามเนื้ออีก 4.5 กิโลนะคะ น้ำหนักจะ balance กันพอดีนะคะ นั่นคือทฤษฎีที่ถูกต้องนะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นเหตุผลที่ไปเห็นแค่ตัวเลขไขมัน 4.5 กิโลนะคะ ก็เลยคิดเอาเองว่าถ้าไขมันที่ช่องท้องหายเราจะเห็นซิกแพคถูกไหมคะ
โดยเฉพาะ
เพราะผู้หญิงนะคะจะเป็นอะไรที่ลดยากมากๆเลยนะคะ ไขมันที่พุง เราไม่สามารถกำหนดให้ร่างกายเรานะคะ ลดไขมันเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเราไม่ได้นะคะ เขาจะลดไปตามสรีระของเราตามกรรมพันธุ์ของเรานะคะ ให้สังเกตว่าตอนที่เราลดส่วนไหนลดลงไปก่อนเท่านั้นเอง เราทำได้แค่รอนะคะ แต่ใจร้อนไงคะ คิดเองอีกแล้วนะจ๊ะ จัดเลยจ้า บังเอิญไปรู้จักกับพี่ท่านหนึ่งด้วยนะคะ ก็เลยอยากลองค่ะ ทดลองค่ะ เหตุผลที่ทดลองนะคะ 1 คืออยากมีซิกแพคนะคะ เหตุผลข้อที่ 2 ก็คืออยากมีรายได้ ถ้าเกิดว่าทำได้จริงๆนะคะ เก๋เป็นคนที่จะไม่ขายของใดๆที่ตัวเองไม่ได้ทดลองแล้วเห็นผลนะคะเพื่อนนะคะเห็นว่าเราผอมลงเลยชวนไปขายสินค้าตัวหนึ่งนะคะ
เคยมี
พอเราเข้าไป research ดูนะคะ ปรากฏว่ามีเอฟเฟกต์มากๆ ก็เลย no นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มีผลกระทบกับคนที่เราไปแนะนำนะคะ แต่สินค้าของ แอมเวย์ เรามั่นใจนะคะ จะบอกว่าจริงๆก็หนีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่รู้สึกว่าไว้ใจนะคะ
ก็เลยเกิดความรู้สึก สรุปนะคะ
แล้วก็เลยทดลองไปตอนแรกนะคะ ทดลองแค่ทานแค่ตอนเช้ามื้อเดียวก่อนนะคะ แล้วก็มีทานตัวที่เรียกว่าเลซิติน E เพื่อดักจับไขมันนะคะ บวกกับเราทำ IF ได้อยู่แล้วนะคะ
และ
แล้วเห็นผลค่ะ 1 สัปดาห์ลงมา 1 กิโลเลยนะคะ ท้องแฟบลงมากๆเลย เดี๋ยวดูรูปนะคะ ท้องยุบแบบปุ๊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 บเลยนะคะ พอเข้าอาทิตย์ที่ 2 เกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยไปเพิ่มโปรแกรมเข้าไป กลายเป็นได้มาเป็น double นะคะ ทานตอนเช้า 1 ซองผสมกับโปรตีนนะคะ และทานตอนเย็นอีก 1 รอบนะคะ เท่ากับวันนั้นเราก็เลยทานอาหารแค่มื้อเดียว คือมื้อเที่ยงเท่านั้นนะคะ
อยู่อย่างนี้เลย
และนี้ ก็ยิ่งเห็นผลไวมากเลยนะคะ บวกกับเราทำ IF อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราไม่ได้ทานอะไรเข้าไปเลย ถูกไหมคะ แล้วน้ำหนักจะลดไหมคะ ลดแน่นอนค่ะ แต่ลดในที่นี้กลายเป็นว่าไขมันอะลดลงจริงๆนะคะ อาจจะด้วยตัวผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ช่วยทำให้ไขมันลดได้ไวมากๆนะคะ 1 อาทิตย์ 1 กิโลนะคะ รวมแล้วทั้งหมดที่เก๋ทำไปนะคะ 21 วันนะคะ ตรงเป๊ะเลยนะคะ ลงไปเลยนะคะ 4.5 กิโลค่ะ ลงแบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูรูปนะคะ มีรูปให้ดูตั้งแต่เข้าโปรแกรมวันแรกจนถึงวันที่ 21 เลยนะคะ และ ระหว่างที่ทานนะคะ ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เลยมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีจริงๆนะคะ เก๋ได้ในเรื่องของ bodykey มานะคะ ทดแทนอาหารมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็นนะคะ เลซิติน E ทานระหว่างมื้อนะคะ คือทานก่อนที่จะทาน อาหารนะคะ แล้วก็ทานอาหารแค่มื้อเดียวก็คือมื้อตอนเที่ยงเท่านั้นนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ แทบจะไม่ได้ทานอะไรเลยถูกไหมคะ น้ำหนักเราลงแน่นอนค่ะ ยังไงยังไงก็ลงนะคะ บวกกับก็จะถูกจำกัดเรื่องของการทานอาหารด้วยนะคะ เมนูเนี่ยค่ะ ก็จะถูกจำกัดค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรใดๆ คล้ายๆกับที่เราเรียนกับของโค้ชนะคะ ก็คือถูกสั่งห้ามหมดเลยนะคะ รวมถึงขนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนเรียนกับโค้ชคือเรายังทานขนมได้นะคะ ทานอาหารบางอย่างได้นะคะ แต่แค่เรารู้ว่าเราจะต้องออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะคะ แต่เข้าโปรแกรมนี้ ไม่ได้เลยสักอย่างนะคะ ซึ่งยังไงยังไงอะน้ำหนักก็ลงค่ะ ทฤษฎีนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะมั่นใจว่าถ้าเราไม่ได้ทานอาหารมื้อเช้ากับมื้อเย็น แต่อาหารเสริมตัวนี้จะทำให้เราได้รับสารอาหารครบถูกไหมคะ รวมถึงได้อีกตัวหนึ่งมาเรียกว่า Double X นะคะ
ซึ่งเป็น
ซึ่ง ผัก 5 สีนะคะ เราไม่สามารถทานผัก
ซึ่ง
5 สีได้ใน 1 มื้อนะคะ เราไม่สามารถหาได้อย่างนั้นจริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ทานผัก 5 สีใน 1 มื้อได้เลยนะคะ ก็เลยมั่นใจในตัวของผลิตภัณฑ์มากๆนะคะ และผลก็ไขมันที่พุงอะค่ะ
ทำให้
หายไปแบบไวมากๆเลยนะคะ พอใจไหม พอใจ มากๆนะคะ ตอนนั้นนะคะ แต่ ตอนนี้นะคะ เกิดปัญหาขึ้นนะคะ หลังจากที่ไขมันที่พุงที่มันเคยอยู่หายไปแบบรวดเร็วนะคะ อะไรเกิดขึ้นคะ เอฟเฟกต์เกิดแน่นอนค่ะ พุงค่ะ เป็นถุงน้ำนะคะ พุงเป็นถุงน้ำ แล้วก็เครียดเลยนะคะ ก็พยายามออกกำลังกายด้วยท่าหลากหลายมากมายไปหมดนะคะ ปรึกษาเทรนเนอร์ท่านเดิมอีกแล้วนะคะ เทรนเนอร์ก็บอกมานะคะ พร้อมกับเขกหัวด้วยนะคะ บอกว่าก็เราไปลดไขมันเร็วเกินไปนะคะ ไม่ถึง 1 เดือนลงไปได้ไงคะ 4 กิโลนะคะ จากที่โปรแกรมเดิมที่เข้าอยู่นะคะ ไม่ได้สนใจเรื่องของน้ำหนักเลยนะคะ แค่วัดจากกางเกงที่มันหลวมลงหลวมลงทุกๆวันนะคะ ผลปรากฏว่าท้องเป็นถุงน้ำนะคะ ย้วยๆนิ่มๆนะคะ ทำยังไงล่ะคะทีนี้ พยายามออกกำลังกายสารพัดนะคะ ก็ไม่กลับมานะคะ สุดท้าย ต้องแก้ที่เราเองนะคะ สรุปนะคะ ข้อดีมีค่ะ ลดได้จริงนะคะ แต่ข้อเสียคือการที่เอาไขมันออกไปเร็วเกินไปนะคะ ในขณะที่เราไม่มีมวลกล้ามเนื้อไปทดแทนนะคะ เราไม่สามารถทานโปรตีนเป็นกิโลกิโลเข้าไปทดแทนไขมันที่หายไปอย่างรวดเร็วได้อยู่แล้วง่ายๆก็คือช้าๆได้พร้าเล่มงามยังใช้ได้
สรุปแล้วนะคะ
อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้ถือว่ายังไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะสำหรับ พี่คนนี้ที่แนะนำแล้วกันนะคะ ไม่ได้บอกว่าตัวผลิตภัณฑ์ไม่ดีนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ดีมากๆนะคะ ขึ้นอยู่กับคนที่ดูแลเรานะคะ ว่าเขามีความรู้แค่ไหนนะคะ เป้าหมายของเราคือเราอยากมีซิกแพคใช่ไหมคะ แต่เราอาจจะเจอคนที่ไม่ได้รู้จริงๆว่าจะต้องทำอะไรยังไงนะคะ ยังไงซะลดช้าๆ พร้อมกับทดแทนด้วยกล้ามเนื้อ ได้ผลดีกว่านะคะ สรุปง่ายๆก็คือใครที่อยากลองทาน bodykey ของ แอมเวย์ ทานได้นะคะ แต่ไปอย่างช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบดีกว่านะคะ และ ต้องทดแทนด้วยโปรตีนเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะคะ และออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยจะดีกว่านะคะ
ฝากไว้ยังไง
ให้คิดนะคะสำหรับใครที่อยากทดลองอาหารเสริมไม่ว่าจะยี่ห้อใดๆก็ตามที่เขาบอกว่าลดได้ภายใน 1 เดือน 5 กิโลนะคะ ขอให้คิดสักนิดนึงนะคะว่าแล้วเราจะเอากล้ามเนื้อที่ไหนไปทดแทน 5 กิโลได้ภายใน 1 เดือนนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่า ไม่ดีทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือแค่แชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากทดลองไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นความต้องการของเพื่อนๆนะคะ เลือกที่ใช่และเลือกที่ชอบนะคะ เอาเป็นว่าเอาประสบการณ์ดีๆมาแชร์อีก 1 โปรแกรมนะคะ ที่ใช่แค่ 50% แล้วกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ